จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเปิ้ลไม่อยากจะมีศัตรูกับใครอีกแล้วไม่อยากจะทะเลาะอะไรกับใครอีกแล้วเราก็ปฏิบัติธรรมมาแล้วเปิ้ลเชื่อว่าอภัยทานเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ
พี่วูดดี้บอกว่า พี่เปิ้ลไปทานข้าวแล้วพี่เปิ้ลไม่ไปบอกว่าไม่อยากเจอหน้าพี่เขาหรือเปล่าคะ
ทานข้าวเหรอคะไม่มีนะคะไม่ได้ชวนเพียงแต่ว่า
เขาเขาบอกว่าเขาให้ทีมงานติดต่อพี่เปิ้ลแต่ว่าพี่เปิ้ลบอกว่าไม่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 ขอเจอพี่วูดดี้อีกแล้ว
ไม่ได้พูดอย่างนั้นเพียงแต่เขาบอกว่าพรุ่งนี้วูดดี้จะโทรมาเปิ้ลก็บอกว่าตอนนี้เปิ้ลอยู่ในภาวะที่ไม่อยากจะคุยกับใครทั้งสิ้นเลยจริงๆแล้ววันรุ่งขึ้นแม้แต่เพื่อนที่สนิทที่สุดของเปิ้ลแม้แต่งานที่ติดต่อเข้ามาให้ไปโชว์ตัวเปิ้ลก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ใครทั้งสิ้นเลยจริงๆเพราะว่าไม่ได้อยู่ในภาวะอารมณ์ที่อยากจะคุยโทรศัพท์จริงๆค่ะก็หลายอย่างพอสมควรนะคะอันดับแรกก็คือในรายการเราบอกว่า จริงๆแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นน่ะเปิ้ลคิดว่าเป็นกรรมของเปิ้ลเองเปิ้ลอาจจะเคยไปเบียดเบียนใครเขาไว้มันเลยทำให้เปิ้ลต้องรับกรรมนี้ถ้าอย่างนั้นเปิ้ลต้องขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆจะได้ไม่ต้องจองเวรจองกรรมกันอีกเลยแต่ปรากฏว่าทางเทปรายการตัดเฉพาะ ประโยคสุดท้ายเอาไปพูดหลายๆรอบว่าอย่าจองเวรอีกเลยอย่าจองเวรอีกเลยมันก็เลยกลายเป็นดูเหมือนเราเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นทั้งๆที่ตอนนั้นเรากำลังอโหสิกรรมอยู่แล้วเรื่องที่สองที่อยากจะบอกแล้วก็เป็นเรื่องกลายเป็นล้อเปิ้ลไปเลยก็คือว่าเรื่องห้องน้ำเปิ้ลอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรที่เปิ้ลจะต้องโกหกเลยตรงนั้นมีแค่สองอย่างหนึ่งคือโรงพิมพ์อยู่หน้าสตูดิโอเปิ้ลไปตะโกนขอเขาคือเปิ้ลไปถึงนั้นบ่ายสองแล้วตอนที่เปิ้ลไปขอเข้าห้องน้ำอ่ะเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วอะค่ะสามชั่วโมงแล้วเราไปตะโกนขอเข้าห้องน้ำได้ไหมโรงพิมพ์บอกว่าห้องน้ำอยู่ในสตูดิโอเปิ้ลก็เลยต้องขับรถในซอยนั้นอ่ะปรากฏว่ามีร้านอาหารที่เปิดหกโมงเย็นอีกสามร้านเราก็เข้าไม่ได้จนกระทั่งไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งซึ่งเรากินอาหารตอนบ่ายโมงแล้วเปิ้ลก็เลยแบบวิ่งไปปรากฏว่ามันล็อกปิดประตูก็คือไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยแบบต้องแบบฉี่ใต้ต้นไม้นั้นเลยข้างห้องน้ำจริงๆ เปิ้ลว่ามันเครียดมากกว่า ตอนที่เปิ้ลถ่ายทำอยู่ ก็คือเปิ้ลก็พยายามพูดในเรื่องของความเป็นจริงก็กำลังพูดอยู่โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่เปิ้ลอยากพูดก็คือเรื่องสร้างกระแสหรือเปล่าเปิ้ลก็กำลังพูดเรื่องนี้อยู่อยู่ๆวูดดี้เขาก็สั่ง cut หน้าเขาเครียดมาก cut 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 เดี๋ยวนี้แล้วเขามองหน้าเปิ้ลแล้วก็บอกว่า จมูกเป็นรูแล้วนะ มาซับหน่อยดิเราก็เลยแบบเราก็กลัวเขานิดนึงว่าเขาอารมณ์ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เปิ้ลก็อยากจะพูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าถ้าเขามองว่าเราสร้างกระแส ทำไม เวลาเกิดเหตุวันนั้นขึ้นเปิ้ลเลือกที่จะปิดมือถือแล้วไปบวชสามวันแล้วก็ไม่เจอใครเลยไม่รับโทรศัพท์ใครเลยคนสร้างกระแสเขาต้องเปิดมือถืออยู่กรุงเทพ standby ไปงานไปทอล์กโชว์เป็นสิบที่ตามมาแต่เปิ้ลเลือกจะไปของเขาที่เดียวเปิ้ลคิดว่ามันเป็นเหตุผลเพียงพอที่เปิ้ลไม่ได้สร้างกระแส แต่ว่าณวันนี้ เปิ้ล คิดว่ามีหลายๆคนที่ต้องการเราทุกคอมเมนต์คอมเมนต์มาหมดว่าถ้าพี่ออกอ่ะผิดหวังนะแล้วที่สำคัญคืออาพยุงวิยกุลส่ง message มาหาเปิ้ลบอกว่าอาผิดหวังในตัวเปิ้ลมาก อามองเปิ้ลเป็นผู้หญิงเก่งมาตลอดแต่วันนี้เปิ้ลทำให้อาผิดหวังแล้วก็พระที่เปิ้ลนับถือหลวงพี่แกละเปิ้ลโทรไปหาท่านท่านไม่รับโทรศัพท์แล้วท่านก็ให้ลูกศิษย์ฝากมาบอกว่าถ้าไม่มีลูกศิษย์ขี้แพ้ มันก็เลยทำให้เปิ้ลรู้สึกว่า เปิ้ลจะหน้าด้านอยู่ในวงการเนี้ยค่ะจะอยู่ไปเรื่อยๆเปิ้ลจะเป็นตัวอย่างของ หลายๆคนที่เป็นผู้หญิงแกร่งและเป็นผู้หญิงที่สู้แล้วเป็นผู้หญิงที่ศรัทธาในพุทธศาสนาแท้จริงใครจะมองว่าสร้างภาพเรื่องของเขาค่ะ
สรุปตอนนี้พี่เปิ้ลไม่ลาออกจากวงการร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเปิ้ลลาเปิ้ลคิดว่าหลายๆคนคงผิดหวังอะค่ะ เปิ้ลคงจะต้องอยู่อยู่เพื่อประชาชนวันนี้หลายๆอย่างวัดออกมาแล้วว่าที่ยืนของเปิ้ลอะมันอยู่ที่ประชาชนที่ยืนของเปิ้ลมันไม่ได้อยู่แค่คนสองคนค่ะ